สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขแปดทิศพิชิตความจน งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่น เก้า สี่ เลขชุดสองตัว เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ เก้าหนึ่ง สี่หนึ่ง เก้าสอง สี่สอง เก้าสาม สี่สาม เก้าห้า สี่ห้า เก้าหก สี่หก เก้าเจ็ด สี่เจ็ด เก้าแปด สี่แปด ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขชุดสองตัว สองสี่ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง สี่สอง โค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่นบน ห้า แปด เลขชุดสองตัว ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด ชุดสามตัว สามห้าหนึ่ง หกห้าเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดเจ็ด ระวังชุดเบิ้ล ห้าห้าแปดแปด ล่างให้เด่นสองกับเก้า ชุดสองตัวล่าง สองสาม สองสี่ สองหก สองแปด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขชุดสองตัวบน สี่สอง เข้าสองตัวล่าง ลาภผลพูนทวี งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่น ศูนย์ ห้า หก เลขชุดสองตัว ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ